สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสวยๆ ละกันพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งเฮือนพี่น้อง มาอัปเดตเฮือนนำกันพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง อันนี้คือเป็นคานสุดท้ายแล้วที่เพิ่นเทเนาะ เพิ่นแล้วก็สิเก็บเมี้ยนสิ่งของเนาะ ส่วนบ่าวเอื้อก็สิหาเก็บกวาดขยะ เดี๋ยวเฮาจั่งสิมาเก็บทีหลังเนาะพี่น้อง ให้มันแล้วเสร็จสมบูรณ์ซะก่อน เฮาจั่งสิมาอันนี้เนาะ เบิ่ง สิพาเลาะเบิ่งนำกันพี่น้อง ป๊าดโธ่ ช่างเพิ่นกำลังเทคานหลังเนาะ แล้วก็มาเทข้างหน้าจักหน่อย นี่ทุกคน ใกล้จะเสร็จแล้วเด้อ อันนี้เป็นอีกข้างหนึ่งเนาะ นี่พี่น้อง มันได้ในแบบนี้พี่น้อง คืออยากให้รถใหญ่หรือว่ารถดูดนะ ดันดินเข้าไปเลยเนาะ มันจั่งบ่ได้จ้างคนมาขน ถ้าจ้างคนขนนี่ก็สิแพงขึ้นไปอีกตื่ม เขาเจ้าสิคิด สมมุติว่าเนาะ เฮามาเทลงนี่ รถใหญ่เขาเจ้าสิเอาคันละ 500 แล้วมาจ้างคนขนเข้าไปอีก รถละ 500 เท่ากับว่า 1,100 เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่ารถดูดเข้าไปนี่เขาเพิ่มแค่ 100 มันก็สิง่ายไปในอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่แหละพี่น้อง ผลงานออกมาแล้วเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน และเงินก็เบิดแล้วเด้อ <laughs> สงสัยสิกินต้มมาม่าอยู่พี่น้อง โอ้ย พาเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน นี่ อันนี้เป็นห้องเด้อพี่น้อง บ่าวเอื้อขยายออกมาเนาะ ใส่เหล็กเพื่อจะเทคาน ขยายออกจากเสา ขยับออกมานี่เนาะ โซนตัวนี้ แล้วห้องตัวนี้ก็คือกัน ห้องตัวนี้ก็ขยายออกมาอีกเมตรหนึ่ง อันนี้เป็นห้องนอน เดี๋ยวสิเปิดเลนไว้ นี่ เวลาติดก็สิติดขึ้นนี่เนาะ ในห้องมันก็สิได้กว้างๆ ฮะ ไว้พู้นแล้ว มันจั่งบ่ได้ฝนตก
มีฝนดอก
เอ้า ยามใดสิได้เฮ็ดเฮ้ย
มันก็เดี๋ยวดินเข้าแล้วก็เท
มันจะบ่พอว่า เงินยังบ่หลายอ้ายเอ้ย
จะเสียบไว้
เออ เอาไปไว้โลด ย่านแม่นปีหน้าพุ้น เงินยังบ่หลายอ้ายเอ้ย ຫ້ອງມັນຈະໄດ້ກວ້າງໆເນາະພີ່ນ້ອງ. <coughs> ອັນນີ້ຫ້ອງນີ້ເທົ່າກັບວ່າຫ້ອງນອນນີ້ 3 ແມັດ 50 ຄູນ 4 ແມັດ ແມ່ນບໍ່ວະ? 3 ແມັດ 50 3 ແມັດ 4 ແມັດ ເທົ່າກັບວ່າຫ້ອງນອນນີ້ 4 ແມັດ 50 4 ແມັດ 50 ຄູນ 3 ແມັດ 50 ເອີ ຫ້ອງນອນກວ້າງບໍ່ລະພີ່ນ້ອງ? 3 ແມັດ 50 ຄູນ 4 ແມັດ 50 ຜູ້ໃດຫ້ອງນອນ <laughs> ຄັກປານຫຍັງ. ຢາກໄດ້ຫ້ອງນອນກວ້າງໆ ກວ້າງເລີຍເດ້.
ນ້ຳນີ້ເປັນສີ່ຕຸກເດີ້ ສີ່ຕຸກທີ່ສີ່.
ເອີ จ่ายน้ำ วันนี้เป็นวันจ่ายของเธอ <laughs> ພໍຢູ່ບໍ່ເງິນນະ? ຮະ? ເບິດແລ້ວບໍ່ຈັກ. ກິນຕົ້ມມາມ່າກະຊ່າງມັນ ໄດ້ເຮືອນແລ້ວເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊ່າງເພິ່ນກຳລັງເທທາງຫຼັງ ແລ້ວກໍໄປເທທາງໜ້າກະແລ້ວເນາະ ພຽງແຕ່ວ່າເຮົາຊິຈ່າຍເງິນເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັນແມ່ນຫຍັບອອກມາອີກທາງນອກນີ້ກໍປະໂທ້ ໂລດໄດ້ຫ້ອງນອນເລີຍ. 4 ແມັດ 50 ກັບ 3 ແມັດ 50 ກວ້າງເຕີບ ພໍດີງາມເນາະອາເຕ້ຍ ພໍດີເໝາະເຈາະ. <laughs> ຊ່າງເພິ່ນກຳລັງເທ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເທແລ້ວກໍຊິໄດ້ຮັບຈອບແລ້ວ ມື້ນີ້ເປັນມື້ຈ່າຍແລ້ວໄດ໋ນີ້ໄດ໋. ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວປານໃດໄດ໋ ແຕ່ຫາກຊິຈ່າຍກ່ອນ ຫາວ່າຊ່າງຢາກກິນນ້ຳຕົ້ມ.
ກະເພາະກໍຫຼາຍໆ.
ລຸກແອງໜ້ອຍເລີຍ ໄປຫາແອງໜ້ອຍພຸ້ນ ໄປລາກໄປ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ຕັກໄປໄດ້ ມັນໜັກເດ້
ໄປ
ໜັກ ມັນໜັກ.
ຫາມ
ຫາມ ຫາມໄດ້ ຕັກໄປ.
ຈະວ່າອັນນະ.
ໜັກເຕີບມັນລະຫີນ. ແປ້ນບໍ່ພໍບໍ່ ອາເຕ້ຍ ມື້ວານ ຫຼືວ່າ ເອີ ເນາະ ຄືວ່າລະແປ້ນບໍ່ພໍ. ເຮັດປະຢັດແດ່ຈັກໜ້ອຍ ງົບປະຢັດເຖີ. <laughs> 16 แผ่น แล้วก็ปาเข้าไปหลายเติบแล้วเนาะ แป้นบ่พอพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้มาเทรอบเช้า มื้อวานนี้เพิ่นได้สามร่อง คักปานหยัง อาเตี้ยเฮ็ดให้พี่น้อง คือร่องกลางนี่คือเพิ่นเอาปูนเทลงไปเลย เพราะว่าอิฐบล็อกเนี่ยติดคู่ แต่ว่าเคิ่งกลางมันสิโค้ง พอมันโค้งแล้วเพิ่นเอาปูนเทลงไป ส่ำกับว่าเอาอิฐบล็อกเฮ็ดแบบเทขึ้นไปเลย เบิดปูนแดงอยู่ เจ้าสั่งมาเท่าใดเกาะ 20 เพิ่ม เอามาเพิ่มอีกสอง เท่ากับว่าปูนแดงนี่ 22 สอบ ปูนเขียวนี่ ปูนเขียวนี่เท่าใดเกาะพี่ มานำหลังอีกเจ็ดเด้เนาะ
แม่น
เออ เท่ากับว่า 17 เบิด 17
แม่น
ปูนแดงเบิด 22
ตัดกกคูนให้นะ
อันใด
ตัดกกคูนหมอนะวะ
โอ้ย อย่าพาว่าให้มันได้หลังคาซะก่อน จักหน่อยว่า
แม่นแล้วเนาะ มันยาก
เออ
ตัดเนาะเฮ้ย
บ่แล้วยันว่าหั่นลงมาให้มันเป็นพุ่มไว้บัดแล้วน่ะนะ สมมุติ
อย่าพาตัด ให้มันได้หลังคาก่อนอ้ายเอ้ย
บ่แม่นว่าอันอยากให้เจ้ามีฮ่มได้ข่อยน่ะ คันบัดเจ้ามาเฮ็ดหลังคาแล้วมัน
มันก็ง่ายเนาะ
เจ้าบ่มีฮ่ม เพราะว่ามันสิบ่
เออ แม่นแล้ว มันแตกแหนงเลย แม่นได้เอื้อ แตกแหนงบานเลย
บ่ อันนี้ตัวนึงก็ดี
ง่านั่นน่ะ มันสิได้ตัดอยู่แล้ว คันอันดินเข้า
บ่ จังนึงก็ดี เอาไว้เวลาจะขึ้นหลังคาขึ้นกกคูนลง
จะว่า
เวลาขึ้นหลังคาเนี่ยขึ้นกกคูนลงไป
แม่นแล้วมันแตก
เดือน 6 จังตัด
เจ้าว่าบัดมามุงจังอันตัดไปมานะห้อย ตัดตอนมุงน่ะบ่มีใบเด้บัดนี้
เอาบ่มีใบก็ได้ แล้วอยู่ฮ่มอันนี้เฮ้ย
ฮ่มหลังคาเนาะ
เออ อยู่ฮ่มหลังคา
อยู่ฮ่มหลังคา
เอาก็ให้มันแล้วทางหลังใหญ่ซะก่อนเฮ้ย จังได้อยู่ฮ่มแล้วก็จังมาทางหน้า
แม่นทาง
เดี๋ยวจักหน่อยจังสิรีวิวบอกสถานที่หรือว่าประตูเนาะพี่น้อง เพิ่นมี FC เพิ่นถามมาว่า ประตูอยู่หม่องใด อีหยังในไส เป็นจังใด เพิ่นว่าเนาะ
เอาบ่แทงตัวนี้ก่อน เอาแทงตัวนี้ก่อนนี่
มันเริ่มแห้งแล้วเนาะ
เต็มเลยบ่
โอ้ ยับออกนะ อย่ามันกระเด็นใส่ตา ຄ້ຳຄາງເບິ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາຕວດສອບ. ໂອ້ ຄືມາມືດແທ້ບັດນີ້ ກ້ອງກໍໄດ້ ມັນຢາກອັນນີ້ແສງຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງ. ຊ່າງເພິ່ນກຳລັງເຮັດນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຫຼືອເຄິ່ງໜຶ່ງເດ້ນີ້ ເຫຼືອບໍ່ນີ້? ເຫຼືອເພິ່ນວ່າ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເປີດເລນວາຍ. ບໍ່ທຳມະດາເນາະພີ່ນ້ອງ ສູງເຕີບເດ້ນີ້ ພຽງເອິກພຽງຄໍ. ຫຼາຍຄົນເພິ່ນກໍຖາມມາວ່າສູງເທົ່າໃດເນາະ ສູງຢູ່ເມດ 40 ສະເພາະເອວ ເມດ 40 ທັງຄານ ທັງອັນ ຕັ້ງແຕ່ພີ້ ຕັ້ງແຕ່ດິນຂຶ້ນມາຮອດຄານເທິງນີ້ເມດ 40 ແລະໂຕນີ້ຂຶ້ນໄປ 3 ເມດ 3 ເມດ 60 ກະສູງເຕີບນະ ເກືອບ 4 ແມັດພຸ້ນ 3 ເມດ 60. ສັ່ງເສົາມາ 5 ເມດ 50 ຝັງລົງໄປຢູ່ປະມານເທົ່າໃດເນາະ ຈຳບໍ່ໄດ້. <laughs> ຫຼັງໃຫຍ່ຫຼັງສູງນະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຖາມມາວ່າເປັນຫຍັງຄືຕ້ອງຍົກສູງ ດຽວຊິຖາມຊ່າງໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອາເຕ້ຍ FC ເພິ່ນຖາມມາວ່າເປັນຫຍັງທາງລາວເຮົາຄືຕ້ອງເຮັດເຮືອນສູງ?
ເອົາເວົ້າແດ່ນາຍຊ່າງເຮົານະ ມາຢືນເວົ້າ ເອັກໂຄເວົ້າແດ່.
ໃຫ້ມັນງາມ.
ຫຼາຍຕ່ຳແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ແບບ ມັນຊິຂີ້ຮ້າຍ ມັນບໍ່ສົມດຸນກັນ.
ເອີ ຖ້າສົມມຸດ
ສູງແລ້ວໃຫ້ມັນ
ຖ້າສົມມຸດວ່າທາງມາພັດສູງກວ່າເຮືອນບໍ່ ບາດນີ້ບໍ່ສາມາດຖົມໄດ້ອີກແລ້ວ ເພື່ອທາງແດ່ ເພາະວ່າທາງມັນກໍຍັງເປັນອັນຂີ້ດິນຫີນແຮ່ຢູ່ ຈັກໜ້ອຍວ່າໄດ້ອັນຖະໜົນລາດຢາງມາ ພັດຄູນຂຶ້ນມາ ເຈົ້າຂອງພັດຈະຄູນດິນເຈົ້າຂອງຂຶ້ນອີກ ບາດນີ້ນະ.
ທາງດຳມາສູງ.
ເອີ ຈັກໜ້ອຍກໍຕ່ຳເບິດ ພັດວ່າ ໜຶ່ງເພື່ອທາງ ສອງເພື່ອຄວາມງາມ ແລ້ວກະຂໍ້ທີສາມກໍຄືກັນພວກສັດເลื้ອຍຄານເພິ່ນອັນຂຶ້ນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ່າງເຊັ່ນຄາງຄົກຈັ່ງຊີ້ ຖ້າເຮືອນຕ່ຳມັນກໍເຕັ້ນເຂົ້າໄປໄດ້ເລີຍ ຖ້າເຮືອນສູງມັນກະບໍ່ຂຶ້ນເນາະ. ເອີ.
มันก็งามไปอีกแบบหนึ่งได๋พี่น้อง ที่เฮาเฮ็ดสูง เฮ็ดสูงแล้วมันก็สิได้แบบได้โหมดได้ทรง มันก็สิเฮ็ดต้องย่องอยู่ กับเอาดินเข้าพี่น้อง เพราะว่าที่ดินเข้านี่บ่แม่นหยัง เฮาบ่มีอัน เขาเอิ้นหยังก็แผ่นอันนะ แผ่นคอนกรีต ถ้ามีแผ่นคอนกรีตนะ มันก็สิง่ายอีกแบบหนึ่ง เฮาบ่ต้องเอาดินเข้าก็ได้ ทีแรกบ่าวเอื้อก็ว่าอยากเอาแบบนั้นแหละพี่น้อง มันหากบ่มี มันบ่มีอันแผ่นคอนกรีต ก็เลยต้องใส่ดินคือเก่า เพราะว่า FC เพิ่นก็ถามมาว่าคือเฮ็ดสูงแท้ ต้องเอาดินถม ต้องอีหยังว่าซั่น มันอุปกรณ์มันบ่คือทางไทยเนาะ อุปกรณ์ทางเฮามันมีแต่จังซี่แหละพี่น้อง
อยู่เมืองอยู่ไกลๆ พู้น เฮาอยู่บ้านนอก
เฮาอยู่บ้านนอก คันอยู่อันแถวเวียงจันทน์น่ะคืออยู่เนาะ กับอันเพิ่นว่าอยากให้เอาอันอิฐมวลเบานั่นเด้ มันบ่มีพี่น้อง อยู่บ้านเฮา
บ่มี
อิฐมวลเบานะ
อิฐเขาสร้างตึกนะ
เออ มันบ่มี
เทเลยบ่ หรือเอาไว้บ่
เอาไว้นี่ก็ได้ เออ อ้าว เพื่อว่าได้ยานั่นยานี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
มันแข็งนะกะแกว่า
คันหึง
โอ้ กะหึงกะแกง คันดำละมื้อสองมื้อดำทิศนี่ก็สิบ่เป็นหยังติ คันบ่อันนั้นก็ให้หมออาจเอาเมือเทหน้าห้องน้ำหมอนั่น เอาแล้ว จ่ายเงิน <laughs> แล้วแล้วพี่น้อง ฮะ
มื้อแลงเราแกะเลยนี่
เออ มื้อแลงเราก็มาแกะไว้ ลักกดกล้องก็บ่ฮู้เมื่อ กล้องลักกดเองพี่น้อง มาไผสิรับเงิน
มาช่างรับเงินก่อน
ช่างรับเงินก่อน
มาช่างรับเงินใช่ปะ
อันนี้ M100
M100
M100 เนาะ โอ้ย ขอบใจหลายๆ พี่น้อง
10
ทั้งหมด 15,000
แต่ว่า 5,000 เพิ่นเบิกไปก่อนแล้ว
ก่อนแล้ว
โอเค ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อน
สาธุ
ร่ำรวย ร่ำรวย
คันได้เงินก็สงสัยสิได้ เออ
ร่ำให้รวยให้ได้เงินไวๆ
ยังติดได้อาเตี้ย ยังติดได้
ติดกับเตี้ยคือเก่าอันแหละ
ติดบล็อก บ่แม่นว่าติดเงินติ
ติดบล็อก ติดบล็อก
ติดบล็อก
สิว่ายังติด
ยังเทคานอันเทิงอีก ยังก่ออีก
ขั้นตอนคือก่ออีก ใส่ประตูหน้าต่าง
ทั้งก่อทั้งฉาบ
ปีนี้กับปีหน้าเราจะได้ติดเพิ่ม
แต่ว่าคือสิ
ก่อนะ เฮาละคิดย่านมันจะชุดไป เทไว้ตั้งแต่เหิง
มันแข็ง
บ่ซุดดอก
มันคือหม่องอื่นนี่ยันไปได๋ อันนี้ก็
เสาหนักเนาะ เสาสูง
ก้นใหญ่ๆ บ่เทปูนหลายแน่ คันซั่นน่ะ โอ้ย คันคือเทส่ำหนึ่งน่ะเว้ย
ใส่เหล็กใส่หยังคักแน่ ก็ความหมายก็ย่านมันซุดนั่นแหละ จั่งว่าอยากใส่เหล็ก แล้วก็อยากได้อันคุ้มกว้างๆ นั่น
แต่น่ะ เทตั้งแต่เฮาอะเนาะ กินแม่กล้วยนะพี่
โอ้ย คันว่าอยากเท คันว่าอยากเทตั้งแต่พู้นผัดอันเงินบ่มี เงินมึงบ่อันนั้น
เงินยังบ่สะพัด
เออ ค่อยเฮ็ดไป ปีนี้ก็น่าสิได้แต่ส่ำนี้ <laughs> ปีนี้เบิดแล้วพี่น้อง งบเฮา
เก็บสายยางเลยนะหำ
ปีนี้เอาส่ำนี้เนาะ ปีหน้าก็ว่าจะเก็บเงินใส่หลังคา เออ ก็ให้ลาวเอาเมือโลด เดี๋ยวลาวก็เอาเมือใส่อยู่พุ้นอีก เดี๋ยวจั่งสิอธิบายว่าบ่อนใดห้อง บ่อนใดประตูอิหยังเนาะพี่น้อง เป็นไดเฮ้ย คักอยู่บ่ ในไส เอาห้องนอนเจ้าอยู่หม่องใด เอาไปบอก FC ดิ
นอนอยู่จุห้อง
FC เพิ่นถามมาว่า ห้องนอนอยู่ไส เออ แล้วก็ห้องรับแขกอยู่ไส ประตูอยู่ไส เริ่มแรกก่อนละกันเนาะพี่น้อง มาสิเริ่มต้นอธิบายให้ฟังเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ทางบันไดทางขึ้นนี่แหละ อันนี้สิเป็นโซนบันไดทางขึ้นพี่น้อง ตรงนี้เนาะ มี FC เพิ่นถามมา เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังเนาะพี่น้อง คือแผนการของบ่าวเอื้อที่จะเฮ็ดบ้านเนาะ อันสถาปอันปะนึกเอาเองเนาะพี่น้อง อยากได้แนวใดก็นึกเอาเองเลยนะ อันนี้เนาะ จะเป็นบันไดทางขึ้นพี่น้อง ทีแรกว่าสิเอาแค่ครึ่งหนึ่ง แต่ช่างเพิ่นบอกว่าเอาเบิดเลยมันจะงาม เพิ่นว่า คือเป็นบันไดขึ้นพึบเลยเนาะ ก็เลยว่า อ่ะ ถ้าอันนั้นก็สิเอาตามแบบ หรือสิเอาแบบเฮานึกเอาเอง เพิ่นว่าให้เอาสุดบันไดนี่ บันไดนี่เจ้ามักสุดเลยบ่เฮ้ย เอาแต่พุ้นมาฮอดพี้
กว้างไว้ก็ดี
กว้างไว้ก็ดี อ้าว บ่าวน้ำเพิ่นเนาะ เอา แต่นี่มานี่
ผม
3 เมตร นี่พี่น้อง บันไดความกว้างนี่ 3 เมตร ความกว้างของบันได และแล้วเราก็จะขึ้นบันไดนะทุกคน
ขึ้นตีนหลอด
ขึ้นบันไดแล้ว ตรงนี้จะเป็นประตูใหญ่ ประตูใหญ่ ตรงนี้ ประตูใหญ่ขึ้นนี้เนาะ ตรงกลางเลย อันนี้คือประตูใหญ่ ไม่รู้ว่าสิเป็นประตูไม้หรือสิเป็นประตูกระจก ก็ยังบ่ฮู้
ตรงนี้ปลาลอด
อันนี้เป็นระเบียงข้างนอก เออ และโซนตัวนี้ก็จะเป็นระเบียง เนาะ เป็นระเบียงข้างหน้าเนาะ มันอยู่ประมาณ 2 เมตร 2 เมตรปลายๆ ละ แต่เขตตัวนี้มานี่ อันนี้เป็นบ่อนนั่งเล่นเนาะ บ่อนนั่งเล่น ที่แบบหมู่เพื่อนมากะ สมมุติว่าบ่อยากเข้าในเฮือน ก็คือมานั่งเล่นข้างนอกจั่งซี้นะ ตัวนี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะติดขึ้นไปนี่เนาะ ขึ้นไปเลย อ่ะ เข้าประตูเฮือนพี่น้อง ประตูเฮือนใหญ่ อันนี้จะเป็นห้องโถง ห้องโถงนี่สิกว้างจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเอาไว้แบบญาติพี่น้องมา หรือว่าอิหยังเนาะ กะสิประมาณนี้ กะสิบ่ใหญ่บ่กว้างส่ำอันเฮือนผู้อื่นเนาะ แต่ว่าความกว้างของห้องโถงนี่กะ 4 เมตร 4 เมตรคูณ 7 เมตร 4 เมตรคูณ 7 เมตร อันนี้คือห้องโถง ส่วนประตูห้องนอนนี่บ่าวเอื้อว่าสิใส่หม่องนี้พี่น้อง อันนี้คือเป็นประตูห้องนอนของบ่าวเอื้อบ่าวน้ำเองพี่น้อง ที่จะเข้าไปนี้เนาะ ตัวนี้นะสิเป็นผนังที่ติดไปเลย ติดไปเลยแบบบ่ให้มีหยังกีดกั้นในนี้เนาะ เพราะว่าเผื่อว่าอนาคตหาว่ามีบ่อนนอกบ่อนนั่งโต๊ะตั้ง
เอ้า บัดแล้วห้องแต่ละห้องน้ำในไส
เอ้ย ขออธิบายก่อน ตรงนี้สิเป็นไว้แบบถ้าว่ามีเงินมีคำก็ได้โซฟามาตั้งเนาะพี่น้อง ตัวนี้นะ ตรงนี้นะ และผนังตรงนี้ก็จะติดขึ้นไปสุดเลย ส่วนประตูหลังกะสิออกหว่างนี้พี่น้อง ประตูหลังสิออกข้างหลังตัวนี้ อันนี้ประตูหลังออกครัว
ป๊า บัดคูณครัวขึ้นไปอีกก็สูงพอแล้ว
ครัวเฮาก็บ่เอาสูงปานนี้
เอาก็เป็นบันไดลงอะบัด
ก็เป็นบันไดลงก็สิเป็นหยัง อ่ะ และตัวนี้ก็ประตูห้องนอนตัวนี้ก็ได้สิอยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละพี่น้อง ก็สิประมาณตัวนี้เนาะ เข้าไปนี่มันสิเป็นสองห้องนอนพี่น้อง อันนี้ห้องนอนที่บ่าวเอื้อบ่าวน้ำสินอนเอง ตัวนี้ก็ อันนั้นก็สิเป็นห้องพระ เพราะว่ามันเป็นอันห้องนกเปิง คันแขกไปไทยมากะ คือว่าสิเข้าไปนอนห้องนี้ก็ได้ <laughs> เพราะว่าเฮาก็ได้แค่สองห้องนอนพี่น้อง และแล้วห้องนอนของบ่าวเอื้อบ่าวน้ำเองก็สิมีห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำนี่ว่าสิเฮ็ดฝั่งพุ้น แต่ว่านั่นใดเฮ้ย มีห้องน้ำอยู่ทางพี้ ຫ້ອງນ້ຳຕິດໂຕ.
ກໍເຮັດສອງຫ້ອງ.
ເອີ ກໍຄືຫ້ອງ ຄືແບ່ງເຄິ່ງ ກໍຄືຢູ່ຂ້າງພຸ້ນຫ້ອງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຊິມາຢູ່ພີ້ຫ້ອງໜຶ່ງ ນີ້ຢູ່ຫວ່າງ ຢູ່ທາງແຄມເສົານີ້ ໂຕນີ້ເປັນອີກຫ້ອງໜຶ່ງ ເພາະວ່າໂຕນີ້ໃນຫ້ອງນ້ຳນີ້ເປັນທາງດ້ານຫຼັງນີ້ ເພື່ອໄວ້ຮັບແຂກໄປໄທມາ ຫຼືວ່າໄວ້ໃຫ້ໝູ່ເພື່ອນໄດ້ເຂົ້າເນາະ ຫ້ອງນ້ຳນອກ ແລ້ວກໍຊິມີຫ້ອງນ້ຳສ່ວນໂຕຂອງບ່າວເອື້ອບ່າວນ້ຳ ກໍຊິຢູ່ທາງດ້ານໃນພີ່ນ້ອງ. ທາງຫຼັງກໍຊິເປັນຄົວ ຕົງນີ້ກໍຊິເປັນຄົວ ຄົວກໍຊິບໍ່ເອົາໃຫຍ່ດອກພີ່ນ້ອງ ຊິເອົາສັກ 4 ແມັດ 4 ແມັດ 5 ແມັດນີ້ແຫຼະ.
ນີ້
ຊິປະມານສອງຕົ້ນ ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫຍ່ເດີ້ເຮີ້ຍ ຄົວນະບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫຍ່ໄດ໋ ເອົາສ່ຳ 4 ແມັດ 4 ແມັດປາຍ ແຕ່ເສົາອອກໄປນີ້ກໍ 4 ແມັດປາຍ ແລ້ວກໍພໍ ເພາະວ່າຕົວນີ້ກໍຈະເປັນໂຊນຫ້ອງນ້ຳ ປະມານນັ້ນ.
ຫ້ອງນ້ຳຕິດຄົວ.
ກໍຫ້ອງນ້ຳຕິດຄົວ ກໍຊິເປັນຫຍັງ?
ເວລາກິນເຂົ້າ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າຊິໄປເຮັດຢູ່ໃສຊະເຮີ້ຍ ຫ້ອງນ້ຳນະ?
ຜູ້
ບ້າເນາະ ກໍເຮັດຢູ່ໃນຄົວນະ ມັນຈະເປັນຫຍັງ ເພາະວ່າມັນຈະໄດ້ຂຸດບ່ອນດຽວ ແລ້ວກໍລົງບ່ອນດຽວ.
ກໍ່ເອົາໂລດບໍ?
ກໍ່ກໍເບິດຫຼາຍ ອັນຢາກໄດ້ແນ່ກໍຊື້ປອກມາລົງໂລດ ສອງຄົນໜຶ່ງ ຂີ້ນ້ອຍປານນັ້ນໝໍ.
ເອີ ເພື່ອນ້ຳເພື່ອໃນເພື່ອເຕົ້າ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຜນການວ່າຊິເຮັດຫຼັງນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍບໍ່ນ້ອຍ ເພາະວ່າຢາກໄດ້ສອງຫ້ອງນອນ ເພາະວ່າມີຫ້ອງເຈົ້າຂອງແດ່ ແລ້ວກະເຮັດຫ້ອງພະ ຫຼືວ່າຫ້ອງໄວ້ຮັບແຂກແດ່ ສອງຫ້ອງໂຖງ.
ຫ້ອງເຂົາອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ລະຊິມານອນບັດມາ ຄັນຊິແລ້ວກ່ອນປານ
ອັນແລກ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຄລິບນີ້ກໍອະທິບາຍໃຫ້ FC ໄດ້ຟັງ ໄດ້ຮູ້ ແລ້ວກະຈ່າຍເງິນເດືອນຊ່າງໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນລະກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວເອື້ອບ່າວນ້ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອທີ່ຈະເຮືອນເຮົາຈະໄດ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂໍຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ຄອມເມັນ ຂໍຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ຊ່ອຍຜັກດັນຊ່ວຍເຫຼືອບ່າວເອື້ອບ່າວນ້ຳມາໂດຍຕະຫຼອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.